นะครับแล้วก็อยากจะโดนถอนประกันแล้วก็โดนละเมิดอำนาจศาลอีก6 เดือนเพราะฉะนั้น ผมอยากให้อยู่เฉยๆไว้อย่าไปให้สัมภาษณ์เลย ยอมรับความจริง นะครับยอมรับความจริงนะฮะแล้วก็เงียบๆไว้ไม่ต้องไปด่าคนนั้นคนนี้เขาแล้วก็ไอ้พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยก็อย่าไปเที่ยวไปเสริมมากเดี๋ยวไอ้ยูทูบเบอร์พวกนี้เดี๋ยวเขาติดคุกอีก ก็ในช่วงนายชิดอะไรอ่ะ นั่นก็เหมือนกันเนี่ยคนสนิทพลนี่ก็โดนไปแล้วเนี่ยแจ้งความแล้วก็อีกหลายคนปากดีนางฟงนางฟ้าอะไรเนี่ยปากดีอย่าครับอย่าไปยุ่งเลยครับ นะอย่าไปยุ่งกับเขาไปด่าพี่เรวัตพี่แต้มเดี๋ยวลำบากหาเรื่อง นะหาตีนใส่ตัวหาคุกใส่ตัว นะครับฝากไว้ จุกรู จุกรูนะครับ นะ นะก็ฝากนะครับ นะทำผิดก็เงียบๆไว้สำนึก แล้วก็สลด มีอะไรที่น่าสนใจครับ ดาวแปดแฉก โหดกลางกรุงกระหน่ำฟันศีรษะแทงวัยรุ่นวัย18 ปี ดักริมถนนสน.พหลโยธินเหตุเกิดกลางซอยรัชดา36เอ้าซอยเสือใหญ่นะตายห่าแล้วเนี่ย นี่บ้านผมเนี่ยซอยเสือใหญ่แยก9อะไรกันวะเนี่ย พบร่างนายอาทิตย์อายุ18 ปีสภาพสวมเสื้อยืดอะไรก็ว่าไป นะสัญลักษณ์สถาบันแห่งหนึ่งมีมีด มีบาดแผลถูกของมีคมฟันศีรษะ3 แผลแทงตามร่างกาย4 แผลปึ๊บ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 นะ ผู้เสียชีวิตเรียนไม่จบม.3 มีอาชีพแก๊ปพักอยู่แถวแฟลตกทม คนร้าย5 คน นะครับ ใช้มีดไล่ฟันหนีเข้าไปในซอย โอ้โห โอ้โหเนี่ยนะโอ้ซอยนี่มันที่เสือใหญ่แล้วนี่นะโอ้โหนี่มันฟันกันเลยเนี่ยนะ ซอยเสือใหญ่เลยเนี่ย เฮ้ยใกล้ๆบ้านพักกูหรือเปล่าเนี่ยนะนี่ใกล้แล้วนี่ โอ้โห นะดูแล้วหนักเลยเนี่ย นี่ต้องถามลูกน้องหน่อยที่เป็นอะไรไงเนี่ยนะ โอ้โหโหดกลางกรุงเนี่ยฟันกันเลยนะครับ แหมดูคนร้ายเยอะนะไปไหนมาไหนที่โดนฟันนะเหตุเกิดตอนตี 4ครับ แทงกันตายครับกลางซอยเสือใหญ่เนี่ยนะนี่ข่าวด่วนแล้วนะ น่ากลัวนะเนี่ย อะไรกันเนี่ยนะ เดี๋ยวจากดาวแปดแฉกนี่ข่าวด่วนมาเนี่ยนะ28 นาที แหมไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ยนะมัน นะ แล้วก็อีกการหนึ่งก็หลวงพี่ครับไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับหลวงพี่ นะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ นะทำคลิปอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับหลวงพี่อะไรเนี่ยหลวงพี่โจอะไรเนี่ย เป็นพระเป็นเจ้าถ้าอยากเที่ยวก็สึกมานะ เที่ยวก็เที่ยวได้แต่ต้องไม่ต้องมาโพสต์อะไรต่างๆนะ โอ้ข่าวมันน่ากลัวนะแต่ละวันเนี่ยนะมันอะไรจะอะไรแล้วนะ ดูแล้วมันก็ โอ้พระเจ้า มีอะไรที่น่าสนใจฮะ นอกนั้นก็หนุ่มคลั่งฟันหัวเด็กอ้างคนในหัวสั่งให้ทำอันนี้ก็คลั่งยาคลั่งอะไร เศรษฐาให้คำขวัญวันเด็กมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง แล้วก็อะไรรู้อ่านไม่ออกวะเคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นะก็ฝากท่านนายกนะไอ้ที่พูดตัวเองทำหรือยังครับ นะสร้างสรรค์คิดหรือยังเคารพความแตกต่างจริงไหมร่วมสร้างประชาธิปไตยอะไรท่านตบัดสัตว์ นะตอนแรกจะจับมือกับก้าวไกลท่านก็ไปจับมือกับประยุทธ์กับประวิตร เพราะนั้นท่านเขียนว่าร่วมกันสร้างประชาธิปไตยท่านทำหรือยัง ท่านต้องทำก่อนนะ ไม่ใช่ท่านดีแต่พูดนะฝากไว้นะ เนี่ยรถเมล์หรือเครื่องพ่นยุงนี่ควันขาวเลยฮะ รถเมล์สาย538ควันท่วมเลยฮะแถวเขตราชเทวี คนขับรถไอ้พวกรถ EV นะครับหรือรถที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ว้าวุ่นเลยนะครับ นะครับเพราะอะไรไหมฮะเพราะมันที่เติมไม่มีที่จะเสียบชาร์จไฟฟ้าไม่มีคนไปเที่ยวกันเยอะ เด็กม.6 เล่นน้ำทะเลกับเพื่อนถูกคลื่นซัดจมหายยังไม่พบตัวนี่ก็ต้องระวังนะครับมีลูกมีหลานก็อย่าปล่อยให้อยู่ตามลำพัง เกาหลีเหนือพร้อมทำสงคราม จะบ้าไปถึงไหนด้วยพวกนี้นะ นะครับรถบรรทุกน้ำมันระเบิดไฟลุกท่วมในไลบีเรียคนตาย40ศพน่ากลัวนะเนี่ยรถน้ำมันนะ ถนนมิตรภาพรถหนาแน่นนะครับใครไปต่างจังหวัดก็ระมัดระวังนะครับมิตรภาพขาออกช่วงกม.17 แก่งคอยม.ทับกวางถึงช่วงกิโลเมตรที่43กลางดงรถหนักนะ ปลัดซิ่งชนเก๋งดับคาซากรถ คาดคนขับวูบโรคประจำตัวกำเริบ เนี่ยมีโรคประจำตัวจะขับทำไมล่ะคุณพ่อเอ้ยคุณพ่อ นะ นะครับ สารวัตรสตช.ปิดชีพตัวเอง นะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ นะ ประชาชนเดินทางหมอชิดคึกคักสสก้าวไกลบอกโอ้หมอชิดนี่ก็ยังไม่มีความพร้อมนะครับเรื่องความสะอาดเรื่อง อะไรต่างๆนะครับ เรื่องลิฟต์เรื่องบันไดเลื่อน เครียดถูกดูดเงินหลักล้าน หญิง ปลิดชีพในรถยนต์กลางกรุงนี่ครับอันนี้ก็เรื่องอะไรพวกเรื่องอะไรพวกไอ้อะไรวะ พวกคอลเซ็นเตอร์พวกอะไรพวกนี้นะเยอะ มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็ดูนะ อะไรมีประโยชน์ก็นำมาเล่าอยู่นะใครมีปัญหาเรื่องคดีความก็โทรศัพท์มาคุยได้นะครับ ตำรวจเตือนภัยมิจฉาชีพอ้างเป็นเจ้าที่ Flash Express ส่ง SMS หลอกติดตั้งแอปดูดเงินไม่ต้องไปติดตั้งอะไรนะครับใครจะส่ง ส้นตีนอะไรมาก็ไม่ต้องไปสนใจครับ ยิ่งลักษณ์เตรียมกลับไทย นะ นอนโรงพยาบาลเหมือนทักษิณหรือเปล่า นะพี่ชายสบายไปแล้วแต่เดี๋ยวเตรียมยิ่งลักษณ์มานะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ สภาทนาย โต้แถลงข่าว ห้ามนัก ทนายความผู้หญิงเข้าห้องน้ำตรวจผ้าอนามัยระหว่างฝึกอบรมจริยธรรม ไม่เป็นความจริงนะนี่สภาทนายเขาว่านะ ผมก็ไม่รู้ความจริงอะไร ห้ามเข้าห้องน้ำขอดูผ้าอนามัย นะจะเปลี่ยนผ้าอนามัยก็ไม่ให้เข้าสภาทนายชี้แจงแล้วไม่เป็นความจริง นะจริงหรือเท็จอะไรผมไม่ทราบก็ไปว่าไปเมื่อวานนี้ผมก็ได้แถลงข่าวร่วมกับดร.พิมพ์ขวัญอดีตมิสซิสไทยแลนด์เวิลด์2022พร้อมสามีนะฮะกรณีอาหารเสริมยี่ห้อดัง เอารูปภาพของเธอไปประกอบข้อความในการ โฆษณาสินค้าเกินจริง นะครับนะดร.พิมพ์ขวัญนะฮะก็เป็นลูกความผมนะเมื่อวานนี้ก็ มาแถลงข่าวกัน นะครับแถลงข่าวที่สำนักงานทนายคลายทุกข์นะพร้อมกับสามีก็คือดร.มานะดร.ทั้งสองคนผัวเมียเลยนะครับ นะดร.พิมพ์ขวัญหรือน้องพิมพ์เนี่ยก็เป็นคนหน้าตาดีนะ ลูกเจ้าของโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ก็มีธุรกิจมีอะไรต่างๆเยอะ นะครับ นะเป็นคนที่มีฐานะระดับไฮโซอ่ะ เป็น brand ambassador นะไอสินค้าผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเด็กและแม่เนี่ยเยอะแยะหลายยี่ห้อฮะเธอเป็นพรีเซนเตอร์เยอะหลายนะแล้วก็มี เจ้าของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่อง ให้นมลูกอะไรพวกนี้นะ ก็จ้างเธอเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เอาไปใส่ข้อความแล้วก็เอาภาพโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ไปเกี่ยวข้องซึ่งโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารเสริมยี่ห้อนี้เลย เกี่ยวกับการให้นมเด็ก แล้วก็มีข้อความที่มันโฆษณาเกินจริง นะซึ่งเธอเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย นะเนี่ยดร.พิมพ์เนี่ยนะเช่น ด็อกเตอร์ทุกคน นะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ นะบุคลากรแพทย์ทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งไม่เป็นความจริงแล้วก็ไปโฆษณาชวนเชื่อว่าใครมาร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายรีวิวสินค้ามีรายได้เดือนละล้านหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นความจริงเธอบอกเธอไม่เกี่ยว แล้วก็เอาโลโก้ของโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ไปประกอบก็ไม่ใช่คนก็ไปร้องเรียนอะไรต่างเยอะแยะมากมายเธอก็เรียนให้ทราบ เนี่ย นะครับมีอะไรที่ น่าสนใจนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ FC และพี่น้องข้าราชการนักการเมืองที่นำของขวัญมาให้จำนวนมาก นะครับ บุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็หลายๆคนก็ ไม่ประสงค์ออกนามผมก็ไม่ประสงค์บอกชื่อนะก็นำทั้งของขวัญผลไม้เสื้อผ้าเน็กไทไวน์มาให้ก็จำนวนมากครับ นะเท่าที่พอจะเปิดเผยได้ก็มีคุณม้วยเกี้ย เจ้าของและ ประธานเจ้าที่บริหารของห้าง Infinite Mall นะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการคู่กรณีของป้าทุบรถนะครับอันนี้ก็ คุณหมวยเกี้ยนะครับนะแล้วก็มีหลายๆคนเยอะแยะมากมายนะครับ นะเยอะแยะนะครับคุณเสียมนะฮะหลายคนนะเยอะแยะ ที่นำของขวัญนำอะไรมาให้ตอนปีใหม่นะครับก็กราบขอบคุณครับ นะแล้วเพื่อนๆข้าราชการตำรวจ นะก็นักการเมืองหลายคนเอามาให้นะครับซึ่งไม่ประสงค์ออกนาม นะครับนะก็ขอบพระคุณครับของขวัญทุกอย่างที่ให้มานะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญก็รวมถึงดร.พิมพ์ขวัญก็เอา ของขวัญมาให้นะครับลูกสาวเจ้าของโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ด้วยนะครับ นะ Mrs. Thailand World 2022 นะครับ กรุงศรีวิไลก็มาให้นะ กรุงศรีวิไลก็เอาของขวัญมาให้ผมเหมือนกันนะครับก็เป็นพวก ลุงป้อมก็ให้มาพวกอะไรขวดน้องขวดน้ำอะไรหลายอย่างนะกราบขอบคุณพี่กรุงนะ ผมกับพี่กรุงนี่ก็เป็น FC เป็นอะไรกันมานานแล้ว นะไม่เกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองอะไรต่างนะผมก็ชอบแกเป็นพระเอกแกก็ชอบติดตามรายการทนายคลายทุกข์มานานแล้วก็ช่องไทยรัฐก็ให้ของขวัญมานะ ก็หลายๆช่องนะ ขอบคุณนะครับ สถานีโทรทัศน์อะไรที่ให้มานะ เยอะแยะหลายช่องนะครับก็ กล่าวไม่ไหวแล้วก็ขอบพระคุณครับทุกท่านที่ยังรักกันเอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวเตรียมทำคดีอุทธรณ์คดีฉ้อโกงแล้วก็บ่าย 3ก็เดินทางไปฝรั่งเศส นะครับแล้วก็เสร็จแล้วผมอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ที่เบลเยียมอยู่เนเธอร์แลนด์ก็มีเวลาก็จะไลฟ์สดโพสต์อะไรไปเรื่อยตามสถานการณ์นะครับ ก็ในช่วง ใกล้สิ้นปีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมีคดีความมีปัญหาก็โทรได้นะผมจะให้เบอร์ทีมงานไว้ ปรึกษาหารืออะไรต่างๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นบริการสังคม นะครับแล้วใครไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็มาได้นะครับจะให้ช่วยประสานงานแหล่งข่าวประสานงานนักข่าวประสานงานโรงพักหน่วยงานราชการได้หมดครับกราบขอบพระคุณครับชุกรู สวัสดีปีใหม่กันนะครับส่งท้ายกันก่อนนะครับเดิน